เอาละครับผมมารีวิวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมจากตอนที่เล่นเมื่อวานนะครับผมผมลองเล่นไปแล้วเมื่อวานของ spidertank นะครับ เอ่อไม่ว่าจะเล่นไปกี่ชั่วโมงก็ตามนะมันจะเพิ่มมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะ คือมันไม่เกี่ยวเลยเว้ยว่าคุณจะเล่นไปนานขนาดไหนอ่ะแต่มันเกี่ยวกับว่าคุณเล่นมัน แล้ว คุณไอ้นี่มันขนาดไหนนะครับผมก็คือมันจะเป็นต้องเล่นยี่สิบตานะซึ่งเรามาลองดูผลกันนะครับผมว่ารูปแบบจะเป็นยังไงนะครับ ผมคิดว่าคือจริงๆแล้วเล่นประมาณสัก ห้าหก ตา สิบ ตาเนี่ยก็กำลังได้ที่แล้วนะคุ้มแล้วล่ะแต่ถามว่า ระดับรายได้ที่เราได้มาคุ้มไหมก็ต้องบอกเลยนะผมว่าแม่งไม่คุ้มค่าเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมใช้คำนี้นะผมคิดว่าไม่ได้ผิดอะไรนะครับผม มันอยู่ที่เราเราชนะด้วยนะครับผมแล้วมันอยู่ที่ไอตัว Battle Rate นะผมซึ่ง Battle Rate เนี่ย Battle Rating เนี่ยเราไม่มีนะผมเราเราไม่ได้อ่าเราเล่นเราเล่นเราเล่นฟรีนะครับไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นแบบ เสียตังค์นะฮะ เดี๋ยวมาทดสอบนะผมในการที่เราเราเล่นแบบ ครั้งเดียวนะผมดูว่าจะได้ไหมนะฮะ ซึ่งคิดว่าไม่น่าได้นะแต่อยากลองอยากลองอยากรู้เหมือนกัน ทดสอบนะครับผมในการเล่นดูว่าถ้าเล่นครั้งเดียวมันจะได้ไหมนะครับแต่คิดว่าไม่น่าได้นะ แต่เป็นเกมที่สนุกนะสำหรับผมผมว่าสนุกใช้ได้เลย ไม่ได้ดูเล่นแบบเคร่งเครียดจนเกินไป เยี่ยม เข้าใจว่าแข่งครั้งเดียวคงไม่ได้นะครับผมแต่อย่างน้อยๆสุดก็คืออยากจะลอง test ทดสอบเฉยๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับผมป้อมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ